หลังจากที่เราจบจากในห้องประชุมก็จะเรียนเชิญพี่ๆนักข่าวร่วมผมขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระที่1นะครับเรียนเชิญผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกล่าวต้อนรับผู้
ครับ พี่ๆนะครับสื่อมวลชน พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองครับ ท่านเป็นหลักนะครับไปอยู่ภาคใต้อยู่ปีหนึ่งนะครับไปอยู่ยะลาครับในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยก็จะมีหลักๆในงานสนามก็คือที่ เชียงรายเป็นผบชกม2อยู่ที่เชียงรายและก็จะก่อนที่ผมจะมาตำแหน่งนี้ก็ทำงานอยู่ที่มทบ37นะครับคุ้นเคยก็ขออนุญาตฝากตัวด้วยนะครับฝากตัวด้วยครับผม รับผบ.ทบ.ที่จะมาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็มีงานหลายงานแยก
ท่าน พันเอกกีรากร จันทรานะครับ
ขอรูปขึ้นหน่อย
ไทย ที่ประกอบไปด้วยเทือกเขาน้อยใหญ่ สลับซับซ้อนกว่า75%เป็นพื้นที่ป่าและภูเขาสูง มีความอุดมสมบูรณ์ทาง
ของเราก็คืองานป้องกันชายแดนนะครับ การป้องกันชายแดนหลักๆก็คือต้องไม่มีกองกำลังติดอาวุธของประเทศเพื่อนบ้านลุกล้ำเข้ามา ต้องไม่มีอาวุธกระสุนของประเทศเพื่อนบ้านข้ามมาตกฝั่งเรา นะครับต้องไม่มีเด็ดขาดเรื่องพวกนี้ต้องไม่มี ขณะนี้สิ่งที่เราทำอยู่นี่คือเราป้องกันอยู่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็เรียบร้อยดีไม่มีอะไรนะครับ ส่วนงานอื่นๆเช่น งาน สกัดกั้นยาเสพติดนะครับงาน สกัดกั้นพวกลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายการลักลอบนำสินค้าหนีภาษีเข้ามาในประเทศ การเอาของนะครับของในประเทศออกไปเช่นสารตั้งต้นเช่นเรื่องของ ยานพาหนะอะไรต่างๆเนี่ยที่จะออกไปข้างนอกเราก็สกัดหมดนะครับคือการทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนที่จะไม่ข้ามไปข้ามมาเนี่ยเราดูแลทั้งหมดนอกเหนือจากที่ภารกิจป้องกันที่ด้านซ้ายเราเนี่ยเราก็รู้อยู่ครับเขายังมีการสู้รบอยู่ สิ่งที่เขาจะเอาไปสู้รบก็คืออาวุธกระสุนเขาก็ต้องได้มาจากการจัดหาจัดซื้อนั้นเขาก็ต้องได้เงินนั้นเงินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของยาเสพติดเป็นหลักนั้นพวกเราก็ต้องพยายามป้องกันไม่ให้เข้ามาทะลักเข้ามาเพราะเข้ามาแล้ว ประชาชนเราเดือดร้อนนะครับ ก็ตอนนี้ที่ห่วงกันอยู่ตอนนี้ครับ
อย่างยาเสพติดเนี่ยทราบว่าสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงหนักแล้วก็
ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปี 16 ครั้งแต่ปีนี้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแค่2 เดือนกว่านะครับแล้วก็การจับ พอปะทะแล้วการจับกุมอะไรต่างๆเนี่ยรวมยาเสพติดเฉพาะยาบ้าเนี่ยตอนนี้30 กว่าล้านแล้ว จากเมื่อปีที่แล้วแค่10 กว่าล้านเอง ในช่วงเวลาเดียวกัน มันต่างกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไอซ์ก็ขึ้นมาต้อง500 กว่ากิโลเยอะเยอะมาก จากบัญชีหนึ่ง4 ล้าน5 ล้านนะครับทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่ง เมียนมาเจอทั้งหมดนะ ก็ตอนนี้ก็พยายามกันอยู่ครับพยายามกันอยู่ จะสังเกตว่าช่วงนี้การจับกุมในพื้นที่ตอนในเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยินข่าว นะครับเพราะเราพยายามทำกันเต็มที่เราต้องการหยุดให้อยู่นะแนวชายแดนให้ได้มากที่สุดครับ
หน่วยปฏิบัติเนี่ย ข้อจำกัดที่เราคิดว่ามันน่าจะต้องช่วย